สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะ ต้นกล้านะคะ บานไม่รู้โรยนะคะ จากการที่ตัดแต่งกิ่งได้ สามถึงสี่ วันนะคะ นี่นะคะ รอยตัดนะคะ ตัดไป สามวันสี่วันนะคะ อ่า นางก็จะแตกแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ตัดเพราะอะไรนะคะ ตัดเพราะเขาอยู่ในถุงนะคะ เขาจะได้เป็นพุ่มสวยๆนะคะ แล้วก็มีดอกให้เราดกๆเยอะๆนะคะ นี่จากการตัดนะคะ สามสี่ วันนะคะ นี่ นี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้มีดอกดกนะคะ แล้วก็ อ่า แตกสาขาไปเยอะๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ ต้นเขาจะ อ่า แบบนี้นะคะ อย่างนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ถ้าไม่ตัดต้นก็จะสูงนะคะ สูงเรียวนะคะ ดอกน้อยนะคะ มาแล้วนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงสีส้มนะคะ ในต้น ต้นก็จะเรียวสูงนะคะ ต้นเล็กๆขนาดนี้เราสามารถตัดได้เลยนะคะ หรือออกดอกอย่างนี้นะคะ สามารถตัดได้เลยนะคะ เพราะข้างล่างรากเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกเริ่มมาแล้วในถุงนะคะ พอดี อ่า ตัดแต่งกิ่งไว้ให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ บางทีลูกค้าได้ไปเป็นต้นแบบนี้นะคะ บางทีเขาปลูกไม่รอดนะคะ นี่นะคะ ก็เลยตัดเป็นพุ่มให้เลย แต่งสวยๆไปเลย ดอกจะได้ดกๆนะคะ รอนิดนึงนะคะ อย่างนี้ก็รอดนะคะ ถ้าปลูกแบบ เวลาเรานำลง ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆหน่อยนะคะ นี่ราก รากโผล่มาแล้วนะคะ ต้นเขาต้นเล็กใบเรียว แต่เวลาแตกพุ่ม สวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็ตัดแต่งสีแดงไว้ให้แล้วนะคะ ต้นเล็กใบเรียวนะคะ เวลาเรา นี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นเดียวนะคะ เนี่ย ก็จะแตกให้เราเยอะนะคะ นี่นะคะ สีส้ม สีแดงกำลังออกดอกนะคะ พอตัด ตัดแต่งกิ่งเสร็จ แล้วก็จับเขาดัดนะคะ เพราะว่าเราปลูกในภาชนะที่เรา ควบคุมเขาไว้อยู่ในยาง ยางล้อรถนะคะ แล้วก็ดัด ดัดลงมาให้เขาเอ็นล้มลงไป อ่า เขาก็จะแตกแขนงนะคะ ขึ้นมาอีกนะคะ อ่า มาดู มาดูวงนี้นะคะ จากการที่เราบังคับนะคะ นี่แต่งอย่างนี้ กิ่งหักไปแล้วนะคะนี่ เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนนะคะ แต่เป็นง่ายนะคะ เวลากิ่งเขาหักหรือล้มนะคะ ก็สามารถตั้งอีกนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ล้มลุกนะคะ เป็นดอกไม้ล้มลุกนะคะ ยิ่งล้มนะคะ ยิ่งแตกแขนงสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ปล่อยทำธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็หาไม้หาอะไรมาแต่งกิ่ง แล้วก็จะได้ชมดอกสวยๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ ถ้ามีดอกพร้อมๆกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้มาปลูกเป็นตัวอย่างลงเพจนะคะ ให้สมาชิกนะคะ ได้ดูนะคะ ลงกระถางก็ได้นะคะ แต่ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆจะได้พุ่มและดอกสวยๆ แต่ถ้าไม่ตัดเขาก็จะเรียวเนี่ย ดอกเขาเรียวก้านเขาเรียวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็จะดูเหมือนดอกเล็กนะคะ อันนี้ดอกเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็สามารถไปใช้งานได้นะคะ ร้อยพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทำเป็นพานพุ่มได้นะคะ ลงแปลงก็ได้นะคะ แปลงดินนะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ เวลาเขาล้มเขาก็จะแตกไปเรื่อยนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะ พันธุ์ไทยใบใหญ่ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นพุ่มนะคะ เราต้องตัดโน้มอยู่ในพื้นที่ที่เราจำกัดให้เขาอย่างนี้นะคะ ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวแต่ทำไมแตกเป็นพุ่มสวยจัง เพราะตัดบ่อยๆนะคะ ตัดบ่อยๆแล้วได้ดอกดกเลยนะคะ ดกมากๆเลยนะคะเนี่ย ดอกสีโอรสนะคะ นี่ก็ตัดให้เป็นพุ่มนะคะ ต้นเดียวนะคะ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าอยากให้ <coughs> ไม่เป็นพุ่มนะคะ ตั้งตรงก็ได้ ตั้งตรงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อยากให้เขานอนล้มเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็ตัดบ่อยๆ เวลากิ่งใหญ่ๆเขาล้มเขาก็จะตั้งขึ้นมาอีกนะคะ นี่นะคะ ดัด ดัดแปลงได้เลยนะคะ เขาดัดได้นะตอนไม้อ่อนๆ นี่ก็ดัดให้ล้มนอนลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตั้งชูขึ้นมา นี่มันจะได้ดอกดกดีนะคะ นี่ก็ตัดพุ่มนะคะ รอดอกมา นี่นะคะ อันนี้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลุ้นนะคะ เพราะว่าใบเข้ามาด่างๆ บานไม่รู้โรยนะคะ นานๆจะได้เห็นทีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติจากอะไรนะคะ ปุ๋ยหรือว่าดินหรือยังไง ก็ ก็ปรุงดินเหมือนเหมือนเท่าๆกันหมดนะคะ แต่ต้นนี้มาให้แบบใบด่างก็จะลองเก็บดูนะคะ แล้วก็สังเกต เป็นการเรียนรู้นะคะ เผื่อได้พันธุ์ใบด่างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูดอกนะคะ ดอกสีอะไรนะคะ ดอกกำลังมานะคะ นี่สีแดงสีส้มสีขมายนะคะ รอพุ่มน้องสวยๆหน่อยนะคะ อันนี้สีขาวนะคะ สีขาวต้นกล้านะคะ นี่พร้อมส่งเลยนะคะ ต้นกล้าสวยงามเลย มีทั้งหมดเก้าสีนะคะ เข้าไปชมที่เพจบานไม่รู้โรยเก้าสีได้เลยนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือโทรนะคะ มาที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ สามศูนย์ห้า หกศูนย์หกสอง นะคะ สอบถามดอกบานไม่รู้โรยเก้าสีนะคะ อันนี้ม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้มดอกกำลังมา อันนี้โอรสนะคะ ต้นกล้านะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ มีต้นกล้ามีเมล็ดพันธุ์นะคะ สีแดง สีส้ม สีขมายรอพุ่มสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายสีนะคะ พร้อมส่ง ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ